Honda Jazz สองพันสิบเอ็ด รุ่น S มีเบิกเฮดแดงติดเข้าไปใหม่นะครับ สีนี่เก็บมาแล้วทั้งคันนะครับ ล้อ อาร์ อี สามสิบ นะครับ งานออโต้นะครับ สีทอง ใช้ขายของตามตลาดนัด นักเรียนนักศึกษานะครับ มาถึงภายในนะครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับ สีน้ำเงินก็ด้านหน้าล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับสติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์ H Mark อะไรต่างๆ มอกอยู่ครบ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโป้ง Mushroom Car นะครับ มีรถจะมารีวิวหนึ่งคันนะครับ วันนี้เป็นรถ Honda Jazz นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด รุ่น S นะครับ เดี๋ยวพาไปชมรถกันครับ ก็อันนี้จะเป็นเจ้าตัว Honda Jazz ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ รุ่นเริ่มต้นนะครับ ตัว S นะครับ สีขาวเนาะ ก็ไฟหน้านะครับ ไม่เหลืองไม่แตกลายงานนะครับ ด้านหน้ามีเบิกเฮดแดงติดเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีเป็นไฟตัดหมอกทรงรีนะครับ สีนี่เก็บมาแล้วทั้งคันนะครับ ก็รถไม่มีรอยนะครับ ยางเป็นยาง หนึ่งเก้าห้าห้าห้าสิบห้า เป็นยาง Pirelli นะครับ ล้อ อาร์ อี สามสิบ นะครับ งานออโต้นะครับ สีทองเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันครับ รถอันนี้จัดทรงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ โหลดลงมาประมาณนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ด้านหลังจะมีเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะครับ ที่ด้านหลังก็จะมีเฮดแดงเบิกใหม่นะครับ ใบปัดน้ำฝนหลัง เดี๋ยวให้ชมด้านหลังนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตัวเบาะนี่พับได้เลยเรียบเลยนะครับ Honda Jazz พับเรียบได้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ภายในจะเป็นเบาะสีน้ำเงินดำนะครับ สีน้ำเงินสลับกับสีดำนะครับ ก็ค่อนข้างอเนกประสงค์เลยทีเดียว ใช้ขายของตามตลาดนัด นักเรียนนักศึกษานะครับ เอ่อ เริ่มต้นทำงาน ผ่อน เดือนละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันครับ มาถึงภายในนะครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับ สีน้ำเงินเนาะนะครับ ก็สภาพยังดีอยู่นะครับ ไม่มีขาดนะฮะ เบาะยังกระชับอยู่ทุกตัวนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ อันนี้ก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะครับ ซ้ายขวา วิทยุเป็นแบบโมดูลนะครับ ก็จะเป็นแบบฝังเข้าไปที่ตัวรถเลยนะครับ คันนี้รถวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามร้อยสี่ กิโลเมตรนะครับ ภายในเนี่ยก็จะเป็น คอนโซลสีดำนะครับ สลับสลับกับสีเทาเมทัลลิกนะครับ เดี๋ยวพาไปชมที่ด้านหน้ารถกันนะครับ รับประกันโครงสร้างตัวถังนะครับ รถไม่เคยชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับหากซื้อไปตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนนำกลับมาคืนได้เลยนะครับ ทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ก็ด้านหน้าล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับ ห้องเครื่องเนาะ ฝากระโปรงนะครับ ฝาเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์ น้ำยาแอร์ H Mark อะไรต่างๆ มอกอยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับ คานนุ่งคานหน้าเดิมนะครับ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ระบุลงในสัญญาซื้อขายได้นะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะครับ เรามีไฟแนนซ์บริการทั่วประเทศนะครับ ถ้าไม่สะดวกมารับรถนะครับ เรื่องผ่านแล้วเรายินดีจัดส่งให้ท่านฟรีเช่นกันนะครับ คันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นเอง ยังผ่อนได้ แปดสิบสี่ งวดอยู่นะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ สอง สี่ สอง หรือว่าที่ ไลน์ แอด MUSHROOMCAR ที่เพจ MUSHROOMCAR ก็ได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ